จำเป็นแต่ว่าต้องซ้อมสิ่งที่ถูกต้องด้วย
สิ่งที่ถูกต้อง
อ่า
มุมที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
เข้าที่ถูกต้อง
การ chip basic ที่ถูกต้อง
อือฮึ
จะทำให้คุณชิปได้ง่ายขึ้นและเล่นกอล์ฟสนุกขึ้น
อือฮึ
อ่า
มีวิธี train ไหมครับว่าพิมพ์พิมพ์
มีครับผมแต่ว่าเราจะเริ่มกันจากการไม่มีไม้กอล์ฟก่อนเลย
เดี๋ยวนะซ้อมชิปไม่มีไม้กอล์ฟชิปยังไงอะ
ลองดูลองทำตามกันดู
คือ
อ่าวอตเดี๋ยวเอามือขวานะครับหงายออกมา
อืมมือขวาหงายออกมาครับ
อ่าแขนออกมาแล้วก็มือซ้ายนะครับแตะศอกขวาไว้ครับ
ครับ แตะศอกไว้ครับอ่ะ
ถูกต้องทีนี้พับตัวย่อเข่าลงเหมือนท่าชิปเล็กน้อยฮะ
อืมอือฮึ
แล้วเราก็จะแกว่ง
แกว่ง
ใช่ ทุกอย่างอยู่นิ่งๆเราจะหมุนแค่อก หมุนอกหมุนอก หมุนอกหมุนอกสังเกตได้นะครับว่ามือผมก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ควักไม่ได้ใช้ข้อมือควักไม่ได้กำอะไรจับแรงๆไปกระแทกอ่าแขนไม่ได้ออกแรงแล้วก็ไม่ได้พลิกเหมือนตีด้วย
อืม อ่า
นะฮะ
อันนี้คือเหมือนการลำวงเลยใช่ไหมพ่อพิมพ์
ถูกต้องเหมือนเหมือนมวยยงชุนมากกว่าอ่า
อ่าโอเค <laughs> เพื่ออะไรครับพ่อพิมพ์อ่ะนี่ถามก่อน
อ่าเดี๋ยวเราจะ transition ตรงนี้ครับ
อ่ะ
ไปกับไม้กอล์ฟกันแต่ผมชิปท่านี้ให้ดูด้วย
ชิปท่านี้เลย
ใช่เอามือขวาแตะไว้อย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ชิป ลองดูกันว่าได้ไหม
จริงๆถ้าด้วยด้วยด้วยหลักการครับพ่อพิมพ์ที่ว่าทำไมเหตุผลที่มือขวาต้องแบขึ้นแล้วมือซ้ายต้องแตะเนี่ยเรา
ครับ อ่า
หลักการมันคืออะไรครับพ่อพิมพ์
ให้ imagine อย่างนี้ครับมือขวาของเรานะครับ imagine ว่ามันคือหน้าไม้
อือฮึ
หน้าไม้ตอนชิปนะครับเราไม่ได้ไปเพิ่มไปลดมันนะฮะชิปสั้นๆชิป basic นะครับ
ครับ
เราไม่ได้ออกแรงจากมือควักอย่างนี้ อ่าเราให้หน้าไม้แช่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แค่หมุนเข้าไปปะทะลูก
คือด้วยตามหลักแล้วใช่ไหมครับพ่อพิมพ์คือ เวลาเราชิปอะหน้าไม้จะไม่ rotate ถูกไหมครับพ่อพิมพ์
ถูกต้องครับ
หน้าไม้จะอยู่ค่อนข้าง square to square ตลอดการเดินทางถูกไหมครับพ่อพิมพ์
ใช่ ใช่
อ่าเอาละผมเข้าใจไอเดียแล้วพ่อพิมพ์ไหนมาจัดการกันดูว่าทำไงดีครับพ่อพิมพ์อ่ะผมมอบอาวุธให้พ่อพิมพ์แล้ว
อ่า เดี๋ยวผมจับ grip มือซ้ายมือเดียวนะปูบอส
จับกิบมือซ้ายมือเดียวอ่ะขออนุญาตครับ
แล้วผมจะเอามือขวาผมแตะไว้อย่างเงี้ย แล้วผมจะหมุนดูคล้ายๆท่าเดิมแค่เอามือซ้ายจับไม้ไว้แทนที่จะเอามือซ้ายแตะศอกขวา
อือฮึ อ่า
แล้วดูว่าผมชิปได้ไหม
โอเค
นะครับอ่า ชิป set up นะครับมือขวาแบแตะไม้น้ำหนักทิ้งเท้าซ้ายนะครับขยับแค่อก
เฮ้ย ลูกไปดีลูกแทบจะกิฟเลยนะเนี่ย
อ่า อ่าเดี๋ยวผมหันกลับมาให้โปรบอสดู
อ่า
แล้วคุณผู้ชมดู
หันเข้ากล้องนะครับ
นะฮะ ท่าเดิมเลยครับแค่เราแกว่ง แกว่งมือขวาอยู่นิ่งๆอ่า
อ่า
ทีนี้ step ต่อไปเดี๋ยวเราจับ grip ปกติ
ครับ
แล้วก็ทำเหมือนเดิม
โอเคมา
ดูกันว่าเป็นยังไงครับ
มาลองดูครับ
อ่าเมื่อกี้แตะไว้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ออกแรงอะไรนะครับ
ครับ
ทีนี้แค่จับ grip แล้วก็แกว่งเหมือนเดิม คล้ายๆเดิม
อ่า
สอดลูกได้ลูกลอย คุมระยะได้
คือด้วยจริงๆด้วยหลักการก็คือปกติมือขวาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมือที่เราถนัดใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
ถ้าเรายิ่งใช้เยอะกับลูกสั้นมันก็จะยิ่งเกิด error เยอะถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็คุมน้ำหนักอะไรได้ยากกว่าถ้า
อ่า
chip basic
สรุปให้หน่อยได้ไหมครับพ่อพิมพ์การชิปเนี่ยเราต้องทำอะไรกับร่างกายบ้าง
โอเคครับ การชิปนะครับ มือขวาเราจะไม่ได้ใช้ในการออกแรงในการชิปสั้นๆ
ครับ
basic chipping เราไม่ได้พลิก เราไม่ได้ควักนะครับ
ครับ
เราอยู่นิ่งๆกับมัน แล้วเราก็แค่หมุนอก turn ตัว หมุนกลับแกว่งแกว่งแค่นี้ ง่าย
ก็คือชิ้นหลักๆก็จะเป็นชิ้นเรื่องของหน้าอกซะส่วนใหญ่ก็คือเชสในการหมุนก้าวปะทะไม่ใช่มือ
ถูกต้อง ใช่ amateur ส่วนใหญ่จะเอามือกระแทกเข้าไปเอามือควักขึ้นมา
อ่า
อยากให้ลูกลอย เอามือควัก อ่า
อืมวิธีนี้ง่ายมากเลยครับ turn ตัว
ครับ
ปรับ drill แล้วก็
ลองซ้อมดู
ลองซ้อมดูครับผม
ครับผม
ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ